หน้าแฮม อันนี้จะเป็นใบเตยค่ะ อย่างว่าการทำอะไรทุกอย่างนะคะ ทุกคนเราก็ต้องทำเหมือนที่ เราทานนะคะ ไม่ใช่ว่า มี เราแบบทำ อะไรอะธุรกิจของครอบครัว <laughs> ก็เลยมีอร่อย <laughs> อันนี้เป็นกาแฟดำกับมะนาวค่ะทุกคน อย่างว่าการทำอะไรทุกอย่างนะคะ ทุกคนเราก็ต้องทำเหมือนที่ เราทานนะคะ ไม่ใช่ว่าจะดีมากนะคะ อุ้ยขอบคุณมาก ยาวไปหรือเปล่าคะเพื่อนๆ ยาวไปแล้วขอโทษนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ สดชื่นจริงๆทุกคน ทุกคน ขนมปังนิ่มอะทุกคนนิ่มมาก ทุกคน ขนมปังนิ่มอะทุกคนนิ่มมาก อย่างว่าการทำอะไรทุกอย่างนะคะ ทุกคนเราก็ต้องทำเหมือนที่ เราทานนะคะ ไม่ใช่ว่านะแบบนั้นดีแล้ว มาจ้ะทุกคน วันนี้ทำ ขนมเสร็จทำกับข้าวเสร็จนะคะ มาชวนทุกคน ขนมปังนิ่มอะทุกคนนิ่มมาก มาจ้ะทุกคน วันนี้ทำ ขนมเสร็จทำกับข้าวเสร็จนะคะ มาชวนทุกคน เป่าก่อนเนาะ ร้อนนะทุกคนแม่เมรีตื่นตั้งแต่ ตี 2ค่ะทุกคน บางคนก็จะไม่ใส่น้ำตาลทำให้คนอื่นแล้วทำไม่ดีใช้วัตถุดิบไม่ดีนะคะ ทุกคนต้อง ทำเหมือนที่ตัวเองทานนะคะทุกคนนะ แบบนี้ มี เราแบบทำ อะไรอะธุรกิจของครอบครัว <laughs> ก็เลยมี มาทานด้วยกัน ฟินมากค่ะทุกคน ขนมให้เพื่อนๆได้ ชิมทุกวันนะคะ บางคนก็จะไม่ใส่น้ำตาล กาแฟดำค่ะขนมค่ะทุกคนน่าทานไหมคะ เนี่ย มาทานด้วยกันค่ะ อย่างว่าการทำอะไรทุกอย่างนะคะ ทุกคนเราก็ต้องทำเหมือนที่ เราทานนะคะ ไม่ใช่ว่า บางคนก็จะไม่ใส่น้ำตาลทำให้คนอื่นแล้วทำไม่ดีใช้วัตถุดิบไม่ดีนะคะทุกคนต้อง ทำเหมือนที่ตัวเองทานนะคะทุกคนนะ แบบนี้ มี เราแบบทำ อะไรอะธุรกิจของครอบครัว <laughs> ก็เลยมี ใจแบบจุกมากส่วนใจฝอยทอง อันนี้ก็จะเป็นหน้าแฮมนะคะ อร่อยนะคะอันนี้ไส้ฝอยทอง ไส้ฝอยทองจุกๆค่ะทุกคนมา กาแฟดำกับมะนาวนะทุกคนใครที่ ทานได้แล้วก็ ต้องทำ กับข้าวแล้วก็ ช่วยลูกๆทำขนมด้วยนะคะ เรา เป่าก่อนเนาะ ร้อนนะทุกคนแม่เมรีตื่นตั้งแต่ ตี 2ค่ะทุกคน กาแฟดำค่ะขนมค่ะทุกคนน่าทานไหมคะ เนี่ย มาทานด้วยกันค่ะ มะนาวลูกหนึ่งนะคะกับน้ำอุ่น ก่อนทานข้าว ก็จะดีที่สุดแล้วค่ะทุกคน มะนาวลูกหนึ่งนะคะกับน้ำอุ่น ก่อนทานข้าว ก็จะดีที่สุดแล้วค่ะทุกคน อย่างว่าการทำอะไรทุกอย่างนะคะ ทุกคนเราก็ต้องทำเหมือนที่ เราทานนะคะ ไม่ใช่ว่า อร่อยนะคะอันนี้ไส้ฝอยทอง ไส้ฝอยทองจุกๆค่ะทุกคนมาชอบกินหวานสักนิดนึงค่ะทุกคน อร่อยเช้าๆมา <laughs> สดชื่นนะแบบนั้นดีแล้ว กาแฟดำค่ะขนมค่ะทุกคนน่าทานไหมคะ เนี่ย มาทานด้วยกันค่ะ อร่อย <laughs> อันนี้เป็นกาแฟดำกับมะนาวค่ะทุกคน มาทานด้วยกัน ฟินมากค่ะทุกคน นะแบบนั้นดีแล้ว อย่างว่าการทำอะไรทุกอย่างนะคะ ทุกคนเราก็ต้องทำเหมือนที่ เราทานนะคะ ไม่ใช่ว่าทำให้คนอื่นแล้วทำไม่ดีใช้วัตถุดิบไม่ดีนะคะทุกคนต้อง ทำเหมือนที่ตัวเองทานนะคะทุกคนนะ แบบนี้ขนมให้เพื่อนๆได้ ชิมทุกวันนะคะ จะดีมากนะคะ อุ้ยขอบคุณมากยาวไปหรือเปล่าคะเพื่อนๆยาวไปแล้วขอโทษนะคะ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมค่ะ สดชื่นจริงๆทุกคน ทำให้คนอื่นแล้วทำไม่ดีใช้วัตถุดิบไม่ดีนะคะทุกคนต้อง ทำเหมือนที่ตัวเองทานนะคะทุกคนนะ แบบนี้ ใจแบบจุกมากส่วนใจฝอยทอง อันนี้ก็จะเป็นหน้าแฮมนะคะ มาทานด้วยกัน ฟินมากค่ะทุกคนจะดีมากนะคะ อุ้ยขอบคุณมากยาวไปหรือเปล่าคะเพื่อนๆยาวไปแล้วขอโทษนะคะ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมค่ะจะดีมากนะคะ อุ้ยขอบคุณมากยาวไปหรือเปล่าคะเพื่อนๆยาวไปแล้วขอโทษนะคะ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมค่ะเลยนะคะทุกคน แต่แม่ไม่ได้ต้องใส่ เพราะว่า แม่ไม่ได้จะ เป่าก่อนเนาะ ร้อนนะทุกคนแม่เมรีตื่นตั้งแต่ ตี 2ค่ะทุกคนหน้าแฮม อันนี้จะเป็นใบเตยค่ะอร่อย <laughs> อันนี้เป็นกาแฟดำกับมะนาวค่ะทุกคนขนมให้เพื่อนๆได้ ชิมทุกวันนะคะ สดชื่นจริงๆทุกคน อร่อย <laughs> อันนี้เป็นกาแฟดำกับมะนาวค่ะทุกคนเลยนะคะทุกคน แต่แม่ไม่ได้ต้องใส่ เพราะว่า แม่ไม่ได้จะ แต่จริงๆแล้วเช้ามานี่ก่อนอาหารเช้านะคะทุกคน กาแฟดำค่ะ ขนมค่ะทุกคน น่าทานไหมคะ เนี่ย มาทานด้วยกันค่ะ มะนาวลูกหนึ่งนะคะ กับน้ำอุ่น ก่อนทานข้าว ก็จะดีที่สุดแล้วค่ะทุกคนทำให้คนอื่นแล้วทำไม่ดีใช้วัตถุดิบไม่ดีนะคะ ทุกคนต้อง ทำเหมือนที่ตัวเองทานนะคะทุกคนนะ